เอามาพี่น้องมา แจกกัน
มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีเจ้า
มาของมา
มากินข้าวกับลาบ ซื้อซีดโลหนึ่งคนเด้
ลาบตะเสาเลยมึง
โอ้ยบ่เศร้าแล้วค่ะพ่อ
เที่ยงแล้วพี่
นี่
3 โมงแล้ว
มันคืองามงาม
ผมทำ
คุ้มแล้วคุ้มแล้ว เผ็ดขนาด
นี่วันเกิดอะไรยังไงก่อน
ข่อยก็บ่มีหยังให้ นี่จะบอกว่า รักคุณพ่อ มัน
ขอบคุณครับ รักกันทั้งทีตลอดไปว่าจะวันนี้นะแม่เนาะ
ก็ขอ
ว่าวันไหน
ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นผัวที่ดี เป็นพ่อที่ดี อย่านอกลู่นอกทาง
ครับ
เวลาเมียอยากได้อะไรก็ถ้ามีเงินก็ซื้อให้หน่อย อย่าบ่นมากเวลาซื้ออะไรให้นะ
ถ้ามีเงินไม่บ่น <laughs> บ่นแต่ตอนไม่มี
หักกันแล้วพี่น้องผัวเมีย ดูน้ำกันมาปานนี่หรอ17 ปีแล้ว
ตั้งแต่ปี2007
โอ้ นานอยู่นะเนาะ
จะได้ลูกก็โตแล้ว
มานาน้อยจนได้จะ5 ขวบแล้วมานาน้อยได้4 ขวบครึ่งแล้วตอนเนี้ย
อันได้ลูกจะยุ่งกันปีแรกครับโอ้ยเหมือนบ้าเป็นสาวเลย ตอนยุ่งกันไม่ไม่เขากับพ่อเนาะ กับพวกนี้
อ้าวกูจะออกไปซื้อกิมจิมาเนี่ย กินหมูกระทะเย็นนี้
มันกินผักก็ คุณแม่ไม่งง
เมืองบ่าย
ไม่เป็นขอขอบคุณคำอวยพรเด้อ มาเรียกแบบนี้บอกเก่งคุณแล้วมีบอกเก่ง
มีสิ ให้ลูกเป่า
ไอ้น้องมาหน้ามวนเสือกไปหน่อย ก็ได้เห็นในลูกเรื่อง เนี่ยสามพ่อแม่ลูกเขาก็เลี้ยงดีแล้วแม่เนาะ
อืม
ซื้อเค้กไว้มาหน้าในเป้าเลยหยอกครับพี่น้อง เขาเป็นขอให้พี่น้องขอบคุณคำอวยพรกัน ล่วงหน้า <laughs> ทีนี้มาเนาะ หลังขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยเรื่อง
บอกกินผักคะ บ่เข้ากันหรอก
เขาเลย ปล่อยเป็นพระเจ้ากินหลายนะ ลามั่วพระคาอ่อน พอพัน กินเขาเมื่อละ ผมกินมันละกอง ยังไงเสียยังไง มันไม่ได้ใส่เลือดเลยไม่ออก อันใส่เพียอะไรนี่เขาจะเอาเงิน ง่วงนอนเกือบตุ่ม แต่ใส่เลือดง่วงถูกแท่ง มันง่วงเกือบขี้ตุ่มมัน
นอนหน่อยเกือบผีเสื้อ
เออ ไอเพียงคือขี้ตุ่มเลยเขาเจ้าก็ได้บอกกันว่า
มะเขือนกับ
แล้วคืนนุ่มเนี่ย แห้ง
หยาบไปเลย
เป็นกินในมันเด็กผู้เฒ่าคนว่าเป็นเหนียวอะไรเนี่ย ใส่ติ้งมาละ เอาไปใส่ติ้งเลย เดี๋ยวก่อนน้ำมันถึงมา อากาศมื้อนี้บ่อยากพากพี่น้องข้างนอก บ่ล่มเลยเด้อมื้อนี้ ต้นไม้นิ่งแน่ คือไม่อยากว่าแต่ พอรับไปจากพระเจ้า
เขาก็นอนในแล้วกับลูกข่อย มันเลยเย็นค่ะนอนเล่นมือถือนอนไปนอนมาแล้วก็หลับแล้วก็ไม่ได้เข้าห้องเลย นอนนี่เลยปูบอลให้ลูกแล้วก็นอน
มันนอนตายที่ห้องทางรับแอร์เลยตามตาย นอนเบิ่งก็ได้เบิ่งไปเบิ่งมารับตาของมุยไปเลย เราจะไปนอนในมือเจ้าลุกบ่ได้ นอนไปเลย
ลูกก็รับเขาเลยขี้ข้านโจม เลยนอนนำ กันอยู่นี่แหละปูผ้าห่มลงแล้วก็นอน
เพราะว่าบ่าวเพชรน่ะ ที่นอนอยู่ห้องนี้เบิ่งโทรทัศน์ประมาณ 4-5 ทุ่มแล้วก็ยังไปนอนนำเพิ่นแต่ละคืน ก็ต้องเบิ่งโทรทัศน์คันข่อยเอาโทรทัศน์ไปพุ่นน่ะลูกข่อยสิบ่นอนนะคันข่อยเบิ่งกวนเบิด
เพชร
เพชรอยู่อ่ะ มันแมงวันเนี่ยเป็นน้องแมงวีเนาะ ตัวน้อยอ่ะ ตอมตาห้อง
ฮ้อนสำคัญกับเดือน4เดือน5
อืม
เดือน3
อืม
สงกรานต์กับเดือนหน้าเนาะพี่น้องโอ้ยไวแท้ๆปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งไวเด้ออย่าว่าบ่ไว
มองมันกล้องพี่น้อง กระดาษแบบนี้ดีเพราะติดมือ ได้7 นาที 7 ครึ่ง
ผักอันนี้เขาเห็นเขาเจ้าปลูกอยู่เมืองหนาวนะ
อืม
ผักอันนี้ค่ะ
ปลูกได้เหรอ
เอ้า ประเทศญี่ปุ่นก็หลอกเกาหลีเขาปลูก
มันเป็นของไทยเขาบอก
จังหวะเขาเห็นเขาปลูก
ถือว่าเป็นพืชผักที่ปลูกได้หลายประเทศ ปลูกในประเทศที่หนาวก็ได้เนาะ
เขาเห็นเขาปลูกอยู่ญี่ปุ่นเกาหลี
อืมอืม
คนไทยคนไปเห็นงานนะเขาถ่ายคลิปเลี้ยวลงนะพี่น้อง
อืม มันเยอะเพิ่น
บ้านนี้หิมะมันลงแล้วสโนว์ลงหมดนะ
อืม
มันตายเบิด
เออมันถึงความเย็น
มันอาจจะอยู่ในอากาศเย็นน่ะ
แล้ว
แต่ว่ามันบ่ได้หมายถึงว่าอุณหภูมิแบบ
ติดลบเนาะ
ติดลบแบบนั้น
แต่เป็นน้ำแข็งเลย
อืม
เกาหลีญี่ปุ่นเนี่ยเป็นลบไปเลย ต้นไม้เป็นน้ำแข็งหมดไอ้บนคลิปเพื่อ คนเงินก็จะไปกางเต็นท์นอนน้ำหิมะโอ้ยเบิ่ง เป็นเงิน โตกลัวไปตักหิมะออกแล้วกางเต็นท์นอน นอนได้ยังไงมันเท่านี้แล้วไป หิมะก็ตกก็ยังมีฝนนะ มันก็ก่อไฟก่อหยังขึ้น นอนผิงไฟ เต้นเพิ่นก็ดีเด้อมัน เต้นเพิ่นแนวดังไฟแล้วมีแนว สวมบังเข้าไปปล่อยควันออกเทิง ผู้เผ็ดเกิดมันแนว
ดินนี่รถเธอแล้วซื้อมาไว้ในจักรถ เขาจะไปควักให้เขามาเทให้
เรียกประตู
เออเทแล้วให้เขาดัน
ครับ แล้วก็200-300แล้ว
ให้มันเพียงเวลาขี่รถนะ
อืม
เราสั่งมาแล้วใหญ่ประตูเข้ามาข้างในค่ะ
มันใจคอนกรีตมากประตูข่อยมันเลยลำบากเนาะ โอเคพี่น้อง ประตูมันเปิดออกเขายากเพราะว่าคอนกรีตมันสูงพอ
ในสั่งเขามาแก้ประตูแล้วก็เทดินใส่
ยกขึ้นออกหนึ่งเทิงเนาะ
อืม แล้วพออันไหนคลิปหนา กราบสวัสดีค่ะ
แล้วพี่น้อง ได้เตรียมตัวไปครับคุณแม่แล้วเนาะ
อืม